สวัสดีครับทุกคนวันนี้ a dusty trip มีรถฟรีมาแจกกันอีกแล้ว แต่วิธีการได้รับเนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่กิจจะพาทุกคนไปทำตามกันแบบง่ายๆเลยนะ วิธีรับรถฟรีเนี่ยก็จะต้องเข้ามาที่ map คริสต์มาสแล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็ให้ขึ้นด้านบนเลย แล้วทำการหยิบคุกกี้กับนมไปใส่กระเป๋าเอานะ หรือถ้าสะดวกก็แนะนำว่าแปะบนรถก็ได้เหมือนกัน คุกกี้แนะนำว่าให้หยิบไปทั้งสองอันนะ คุกกี้รูปกวางอันนี้ด้วย เพื่อเป็นสำรอง จะได้ไม่ต้องไปแวะหาตามบ้าน แล้วก็แนะนำว่าให้เดินทางด้วยรถจะดีที่สุด เพราะว่าเราจะต้องแวะหลายที่แล้วก็ขับรถไปกลับค่อนข้างจะหลายรอบอยู่ แล้วก็อย่าลืมติดน้ำมันไปด้วยเนี่ยน้ำมันที่เขาแจกเอาไว้เนี่ยเพราะเดี๋ยวตอนประกอบรถเสร็จแล้วเราจะต้องใช้น้ำมันเติมในรถคันใหม่อยู่ดีนะสำหรับวิธีแปะของบนรถที่มันแปะไม่ได้ก็ให้วางก่อนหนึ่งที แล้วก็ทำการแปะใหม่นะ มันจะแปะอยู่ ส่วนใครที่เผลอกดกินก็ต้องไปหาตามบ้านข้างหน้าเอาใหม่อีกรอบนึงนะ หลังจากเตรียมคุกกี้และรถครบแล้วเนี่ยก็เดินทางไปปราบบอสกันได้เลยทุกคน ต้องปราบบอสให้ครบทั้งสามตัวก่อนนะ ถึงจะเริ่มภารกิจรับรถที่แท้จริง ส่วนสูตรการปราบบอสหนึ่งก็เหมือนเดิม มายืนอยู่ที่มุมนี้ไว้ แค่นี้ก็จะไม่มีอะไรดันเราตกลงไปได้แล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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 เฉย ลืมกดชิดในสุดด้วยนะ มันต้องชิดในสุดเอาไว้ เฮ้ยเขาทำกล่องเขียวมาแก้บั๊กไว้เนี่ยทำไมมันดันเราได้เนี่ยไม่เป็นไรกล่องเดียวแล้วก็กระโดดหลบเอา เพราะว่าถ้าเรายืนอยู่มุมในสุดเนี่ยไอเนี่ยมันจะกระแทกไม่โดนเราอยู่แล้วนะ จากนั้นก็ตาม step ปราบบอสหนึ่งให้ได้อย่างว่องไวที่สุด เออกล่องใหญ่ๆดันเราไม่ได้นะ แต่กล่องเล็กๆนี่ดันเราได้เฉยวิดับดาบ ดับดาบ ดาบอะไรอะ Excalibur หรือเปล่า What is this ดาบ พอปราบบอสหนึ่งเสร็จก็ให้รีบมาต่อที่บอสสองเลยนะ ส่วนจุดที่ยืนดีที่สุดนี่ เห็นไหมมันจะมีขอบๆอย่างเงี้ยเนี่ย ยืนเลยขอบหินออกมาเนี่ย ดีสุดๆละจากนั้นก็เหมือนเดิมให้เรารีบปราบบอสสองลง บอสหนึ่งบอสสองบอสสามเป็นแค่ทางผ่านนะ เพราะว่าของจริงจะเริ่มต้นก็เมื่อเราปราบบอสสามได้แล้ว นั่นคือภารกิจรับรถใหม่ของเรานั่นเอง เฮ้เฮ้ยบอส drop ปืนปืนอะไรอะปืนน้ำแข็งเหรอ โอ้ เฮ้ยดีดีดี เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงพลเมืองตรงนี้นะ ตรงกลางเมืองตรงนี้เลย จากนั้นเราก็ไปปราบบอสตัวที่สามกัน ตามสูตรเดิมนะวิธีปราบเจ้าแคมปัสก็คืออยู่ใกล้ๆมัน ไม่ออกไปขอบนอกนี่ก็ปลอดภัยแล้ว จากนั้นก็ให้เรารีบปราบบอสลงเหมือนเดิมวิบอสให้อะไรอ่ะ เป็นปืนอะไรอ่ะปึ๊บเฮ้ยเป็นปืนชาร์จเหรอปึ๊บแล้วยิงเหรอโอ้น่าจะเป็นปืนดูๆเลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอาไปลอง หลังจากปราบบอสเสร็จสิ้นแล้วนะ ให้วิ่งกลับไปตรงที่รถเราจอดตรงเมื่อกี้ตรงกลางจัตุรัสเลย พอมาตรงนี้เนี่ยให้เรามองไปในรูนี้เราจะเห็นโต๊ะเห็นไหมนี่นี่คือใจกลางจัตุรัสนะ ตรงนั้นคือไปบอสให้หันขวานิดนึง เราจะเจอโต๊ะนี้อยู่นี่ โต๊ะนี้ให้เราไปนำนมและคุกกี้มาวาง ตอนหยิบก็อย่าลืมไปเผลอกินล่ะ อ่ะนมประวางปึ๊บ แล้วก็คุกกี้จึ๊บวางเรียบร้อย เขาก็จะรับไปแล้วเขาก็จะทิ้งฝากระโปรงลงมาให้เราแบบนี้ เอาล่ะนี่คือชิ้นส่วนที่หนึ่งไปแล้วก็แปะชิ้นส่วนไว้แล้วก็ไปขึ้นรถสตาร์ทเครื่องและเดินทางไปที่ส สามพันห้าร้อย เมตร พอมาถึง สามพันห้าร้อย เมตรแล้วเนี่ยให้เราชิดซ้ายด้านนี้นะ เข้ามาเราจะเห็นซอกเขาเล็กๆเนี่ยซอกเขาเล็กๆเราก็ไปได้เลยหยิบฝาโปร่งไปด้วยแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปเลยตรงเข้าไปตามซอกเขาด้านในเลยพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นนี่ Cabin in the Woods หรือว่ากระท่อมกลางป่าและนี่คือรถใหม่ที่เราจะได้กันในวันนี้ทุกคนเป็นไงน่ารักใช่ไหมเอาละประกอบฝากระโปรงก่อนเราได้มาหนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหมล้อ ล้อเขามีให้มาครบอยู่นะนี่อยู่ตามมุมห้องโอเคขาดกี่กี่ชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วก็เครื่องยนต์อีกใช่ไหมเครื่องยนต์ก็ขาดโอเคตามนี้ไปให้หยิบกล่องนี้มาด้วยเนี่ยนี่นี่หม้อน้ำอยู่นี่นะเดี๋ยวเผื่อใครไม่เห็นอีกอ่ะใส่ให้ดูก่อนหม้อน้ำอยู่ในบ้านเลยครบหมดแล้วแค่ไปเอาเครื่องยนต์มาไข่กี่ชิ้นหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ฝากระโปรงหน้าเอาจากโต๊ะตรงบอสโอเคมาหยิบกล่องนี้มาด้วยหยิบมาแล้วกล่องเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปส่งให้กับร้านขายของเล่นนะซึ่งในระหว่างทางถ้าใครขับรถผ่านร้านขายของเล่นมาแล้วก็อย่าลืมจำด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนซึ่งของเราได้ขับผ่านมาเรียบร้อยแล้วตอนประมาณ สองพัน นิดๆนะเพราะงั้นเราจะใช้วิธีขับย้อนกลับไปนี่ร้านขายของเล่นของเราอยู่ตรงนี้ของใครอยู่ตรงไหนอาจจะไม่เหมือนกันนะอันนี้พอมาถึงร้านขายของเล่นเราก็หยิบของขวัญสีทองลงมาได้เลยจากนั้นก็นำมามอบให้กับคนขายคนนี้สวัสดีเพื่อนอ่ะฉันเอามาให้แกแล้วหลังจากให้เสร็จแล้วเขาก็จะ drop ชิ้นนี้มาให้หนึ่งชิ้นนี่ประตูเป็นอันเรียบร้อยขอบใจมากเพื่อนชิ้นส่วนต่อมาเนี่ยจะอยู่ที่โรงงานผลิตของเล่นหรือก็คือจุดเกิดของบอสตัวแรกเลยซึ่งวิธีที่จะได้มันมานั้นโอ้ยรถแรงเหลือเกินจะต้องฆ่าบอสครบสามตัวก่อนเสร็จแล้วมาด้านหลังเสาวันนี้เห็นไหมตัวนี้คือจุดเกิดบอสเสาวันนี้จะมีคันโยกอยู่ต้องฆ่าครบสามตัวก่อนเราถึงจะสับแล้วมันถึงจะออกมาแบบนี้นี่ถ้าฆ่าไม่ครบสามตัวคันโยกนี้มันจะสับไม่ได้นะโอเคเราได้กี่ชิ้นแล้วหนึ่ง สอง สามละสองชิ้นสองชิ้นสามกับที่เราประกอบไปแล้วอันนึงจุดต่อมาคือจุดที่ หกพัน จอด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 อึ๊บพอมาถึง หกพัน เนี่ยเราจะเจอร้านค้าร้านหนึ่งร้านของคุณเมตตี้ที่นี่เราจะมาซื้อเจ้าสิ่งนี้เครื่องยนต์สวัสดีครับผมต้องการเครื่องยนต์ครับที่นี่ไม่มีปืนนะเพราะงั้นหยิบออกมาได้เลยส่วนของอย่างอื่นก็คุณสามารถหยิบมาเพื่อกินประทังความหิวได้เป็นมาร์ชเมลโล่ร้อนๆนะส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะพิเศษหน่อยคือเราจะต้องแวะหาตามบ้านที่จะมีปัญหาโดยเจ้าเนี่ยมันบั๊กเออเนี่ยประเด็นคือมันบั๊กมันจะต้องวางก่อนวางแล้วแปะใหม่ได้ไหมเครื่องยนต์มันแปะไปไม่ได้เดี๋ยวต้องลองวางถ้าวางแล้วขับไปไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอเคเราใช้วิธีวางได้มันไม่มีปัญหาอาชิ้นสุดท้ายมันจะพิเศษหน่อยเราต้องหาจากบ้านพวกนี้แหละตามข้างทางเพราะมันจะสุ่มเราต้องเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะสุ่มออกมาเองเนี่ยถ้าเป็นบ้านไหนที่มีปุ๊บมันจะหล่นลงมาตรงนี้เลยเพราะงั้นชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะใช้เวลาในการหาแล้วแต่ดวงจริงๆโอเคเราเจอแต่ว่าที่เจอในบ้านสองชั้นนะเออต้องเป็นบ้านสองชั้นที่แบบมันปีนเข้าไปได้อะที่ไม่ใช่แบบที่มี พวกซอมบี้ monster ขนมผิงอะไรเกิดในนั้นอะโอเค อันนี้คือมันจะสุ่มๆนะ โอเค ได้แล้วชิ้นสุดท้าย สุ่มตามบ้าน โอ้ออกไปสิเฮ้ย ออกมาเร็วๆ โอเค ได้แล้วชิ้นสุดท้าย ไป ประกอบรถ แล้วก็ไอ้ร้าน toy shop เนี่ย คือมันมีเกิดเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ไม่เจอตรงต้นทางก็อาจจะมาเจอแถวๆปลายทาง ลองขับหาดูวันนี้ โอเค เครื่องยนต์ยังอยู่ เอาใส่มาในรถได้ไม่ต้องแปะ และนี่คือชิ้นส่วนสุดท้ายทำการประกอบเรียบร้อย รถคันนี้ก็จะเป็นของเราแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะทุกคน และนี่คือวิธีปลดล็อก Elite Token สำหรับรถ Ribbon Car ของเรา ไหนขอลองฟังเสียงเครื่องของแกหน่อยสิฮึบบุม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 เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ขับออกไปได้หรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งฮึบโอ้โห โอ้โห ประตูอย่างแคบ อืมอืมมีถนนออกอยู่ โอเค โอเค ออกยากอยู่นะ แต่ออกมาได้อยู่เป็นไง ไหนขอ test หน่อย ความเร็วความแรงโอ้ยโอ้ยแรงเนี่ยแรงแบบสะบัดเลย ดูความเร็ว ดูความเร็ว โอ้ทะลุไมล์สามร้อยจิตจ๋าสะใจอุ้ย เป็นไง คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มกับความเหนื่อยไหม เฮ้ย เป็นรถฟรีที่โคตรแรงเลย เฮ้ย ถือว่าดีเนี่ย โอ้โห ดูดิ ถือว่าคุ้มน่าจัดไหม ถึงแม้ quest มันจะทำยากไปหน่อย แต่ก็โอเคเลย โอเค ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วย เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไป ขอให้ทุกคนทำ quest ได้อย่างราบรื่น รักฮะทุกคน bye